ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกองหนังสือ ฝันเห็นกองหนังสือการ์ตูน ฝันเห็นกองหนังสือเรียน ฝันเห็นกองหนังสือนิตยสาร แปลว่าอะไร ฝันเห็นกองหนังสือเรียน ฝันเห็นกองหนังสือการ์ตูน แปลว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ความชั่วอยู่เหนือความดี ความชั่วอยู่เหนือความดี มีคนใส่ร้ายป้ายสี มีคนอิจฉาริษยาท่าน ท่านเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การงานของท่านจะ ก้าวหน้า เลขนำโชค 2 8 2 8 8 2 2 8 8 2 2 8 ช่วงเนี้ยท่านน่ะจะต้องระมัดระวังตัวให้ดี เพราะมีคนคิดร้ายท่าน ให้ระวังจะถูกคุณไสยมนต์ดำ สุขภาพร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่จะได้ยาสมุนไพร จะได้ยาสมุนไพร สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเนี่ยต้องใช้ความกล้าหาญในการแก้ปัญหา ควรทำบุญให้กับผีเจ้ากรรมนายเวร ความยุติธรรมเนี่ย จะ กลับมา ท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ด้วยความยุติธรรม ช่วงนี้มีคนคิดร้ายท่าน แต่ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดี ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากคนใกล้ชิดและคนรู้จัก เลขนำโชค 3 1 3 1 3 8 3 8 เลขนำโชค 3138 ขอให้ท่านโชคดี รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ